สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ นี่ก็มาให้อาหารแพะครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งห้วยครับ ไปหาเก็บผักก่อน นี่ก็คือเก่าครับ หาอยู่หากินก่อน สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวจะพาไปเลาะห้วยก่อนครับ นี่ผมปลูกฟักทองไว้ ปลูกมะอึไว้ครับ ไก่ซะเบิดครับ ไก่เขาเจ้าตายเบิดครับ นี่คอกแพะครับ บ้านสวนครับ ผลไม้ปลูกไว้ ไผ่กิมซุง ถ้ารดน้ำก็จะได้กินหน่อตลอดครับ ไม่ได้รดน้ำครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้วยครับ อันนี้ก็เอามาปลูกนะครับ อันนี้ยอดมันกินได้ครับ เขาเอิ้นว่ายอดขอนแคนครับ เอามาปลูกไว้ครับ แม่นหมดนะครับ อยู่บ้านสวนก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ นี่แคมห้วย ต้นไม้ยางครับ ต้นใหญ่ครับ นี่ครับ ลงมาห้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งห้วยครับ หาเก็บผักก่อน จักว่าได้อยู่บ่ นี่ห้วยบางทรายนะครับ ห้วยบางทรายตอนบนครับ ปีนี้ตื้นแล้วครับ มันสิบ่เป็นวังเลยครับ แถวนี้มันน้ำตื้น มีแต่หินกับทรายครับ ตอนมาใส่เบ็ดก็ถ่ายลงคลิปอยู่ครับ เพราะว่าลงคลิปช่องเก่าอะครับ อันนี้ช่องใหม่ครับ ผักกูดครับ ไปถ้าอยากได้เยอะต้องไปห้วยประสานครับ ผักกูด นี่ครับ เก็บเอายอดไปลวกครับ กินกับป่นครับ กินกับป่น ป่นปลานะครับ ไม่ใช่ป่นกบ ป่นกบผมไม่กินครับ นี่ครับ เก็บ กินสดก็ได้ครับ นี่นะครับ ยอดอ่อนครับ เก็บเอา ปลายๆมันเลยครับ อันนี้ก็อ่อนอยู่นะครับ กินได้ครับ เดี๋ยวสิพาเลาะไปเบิ่งเทิงครับ ถ้ากลางคืนก็เอาสวิงมาซ่อน กุ้งก็มีนะครับ แถวนี้ กุ้งกับปู ปูดำครับ ปูห้วยนะครับ จะมี นี่จะมีไผ่ป่าเยอะครับ หน่อใหญ่นะครับ ไผ่ป่า เยอะครับแถวนี้ ไม่ได้ซื้อนะครับ ไผ่ป่านี่นะ ที่เขาเอาไปตอก ทำตอกมัดข้าวนะครับ ไผ่ป่า ไผ่หนามครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูก่อน ถ้ามาซ่อนกุ้งก็ต้องมากลางคืนครับ ส่องไฟมันจะเห็น ตามันจะแดงนะครับ อยู่ในน้ำ แถวแบบนี้นะครับ ปลา เห็นปลาอยู่ครับ มีปลาอยู่ ต้องเอาตะข่ายมาดักครับปลาเนี่ย ต้องเอาตะข่ายถี่ๆครับมาดัก ดักแล้วก็ก่อไฟแล้วก็ปิ้งกิน แซ่บ กินกับลวกผักนี่นะครับ น้ำนู่นครับ ห้วย ถ้าขยันหน่อยก็ไม่ได้ซื้อครับ หากินแบบนี้ครับ เอาตะข่ายมาดักไว้นี่ เอาตะข่ายมาล้อม นี่เห็นอยู่ปลาครับ เยอะอยู่ครับ FC คงไม่เห็นครับ มันอยู่ใต้น้ำ นี่ เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่ มันจะไหลลุดๆอยู่ครับแถวนี้นี่ เดี๋ยวจะซื้อตะข่ายมาดักครับ โอ้ ไหลลุดๆอยู่นี่ ถ้าขยันก็พอได้กินครับ ไม่ถึงกับว่าได้ขายนะครับ กินแค่สองสามพ่อลูกแม่ลูกครับ เยอะอยู่ ต้องซื้อตะข่ายมาดักแล้วนะ นี่ก็สวนยางชาวบ้านครับ เก็บผักกูด ไปลวกจิ้มป่นปลาครับ แถวนี้จะไม่งามเท่าไหร่ ต้องไปห้วยประสานครับ พอได้อยู่ครับ ผักตามธรรมชาติ เราก็ต้องเอาอันนี้สักกำหนึ่งแล้วก็หาอีกผักหนึ่งมา นี่นะครับ มารวมกันแล้วก็ลวกกินครับ ตัวนี้ยิ่งงามครับ ตัวนี้ยิ่งงามเลย ตัวนี้ได้หมดครับ อ่อนอยู่ครับนี่ นี่ ตัวนี้ก็งาม อึ๊บ นี่ได้เยอะแล้วครับ ไปน้ำลึก นี่จะเป็นสวนชาวบ้านนะครับ เขาปลูกผักกระแยงด้วยครับนี่ ปลูกต้น เขาเรียกว่าต้นคอนแคนครับ โอ้ ไม้นี้เอาไปทำข้าวหลามแซ่บด้วยครับ ขาวๆอ่อนอยู่ครับ ขอเขาได้ครับ เขาไม่หวงครับ อยู่ที่สวนยางก็มีครับ ของผม ไม้ไผ่ภูเขาครับนี่ ไม้ไผ่ป่า ส่วนมากมันจะอยู่บนเขาครับ ไม้นี่เขาเอาลงมาปลูกครับนี่ ทำข้าวหลามก็แซ่บอยู่ครับ จะทำเป็นหม้อแกงหลามปลา นึ่งข้าวก็ได้นะครับ เอาไปแกงปลาก็ได้ครับ ตัดแล้วก็ไปเผา เดี๋ยวพาเดินดูก่อน หาปลาดูปลาก่อน เดี๋ยวซื้อตะข่าย ซื้อหวิงมาช้อนปลา ถ้าแบบนี้น่าจะมีปลาอยู่นะครับ แบบนี้น่าจะมีอยู่ ซื้อตะข่ายมาดัก พอได้กินนะครับ น้ำใสครับ ไม่มีปิงครับนี่ น้ำไหลตลอด ไหลจนถึงบ้านสวนนู่นนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบ้านชาวบ้านครับ ขึ้นไปนี่ก็บ้านชาวบ้านนะครับ ส่วนนู้นครับ นู้น จะเป็นเสาสะพานข้ามไปวัดครับ ข้ามไปวัดนู่นนะครับ ไปสวนยางผมนะครับ ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวกลับครับ กลับค่ำแล้ว ใกล้ๆบ้านเองครับ ห้วยบางทรายครับ ทีนี้ก็พอแล้ว เก็บชะอมอีกกำหนึ่งมารวมกันครับ แล้วก็เอาไปลวกครับ กินกับป่นปลาครับ เดี๋ยวซื้อตะข่ายมาดักนะครับ แถวนี้เห็นปลาเยอะครับ ปลาซิว ปลาขาว อาจจะตาลายครับ เดิน <laughs> อากาศวันนี้ก็หนาวครับ น้ำเย็นมากครับ เป็นหวัดแล้วครับ เดี๋ยวพากลับบ้านก่อน โอ้ ปลาเยอะนี่ นี่ครับนี่ ไหลลุดๆอยู่ครับแถวนี้ ถ้าขยันก็ไม่ได้ซื้อครับ หาจับปูจับปลาแถวห้วยนี่นะครับ แถวห้วยนี้จะมีปูก็เป็นปูดำครับ ปูห้วยนะ ไม่เหมือนปูนานะครับ ตัวมันจะดำครับ แถวนี้นะ ไปแบบนี้มีความสุขครับ หาอยู่หากินแบบนี้ครับ มีความสุขครับ ทำไร่ทำสวนมาก็ไปหาอยู่หากินแบบนี้ครับ นี่ครับหน่อไม้ เขาจะเอาแหนงมันแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ หน่อไม้ อันนี้มันค่ำแล้วเราไม่เอาครับ มันได้แหนงเดียว หน่อเดียวครับ จะเก็บไปลวกต้มใส่กันก็ได้กับผักครับ ถ้าขยันก็ไม่อดตายครับ ไม่ได้ซื้อครับ แถวบ้านนี่ เดี๋ยวจะซื้อตะข่ายมาดักอยู่ครับ ปลาก็เยอะอยู่ ไหลลุดๆอยู่ครับ มันจะลอยเยอะอยู่ ภาษาอีสานว่าไหลลุดๆครับ ภาษาผู้ไทย มันจะลอยไปลอยมาครับ เยอะนะครับ นี่ครับ เอาแค่นี้ก็พอครับ กินสองคน สดิ้งไม่ค่อยกินด้วยหรอกครับ สดิ้งจะชอบอาหารญี่ปุ่นครับ มาม่าครับ มาม่ากับไข่ กินตลอดไม่ขาดครับ หนาวครับ น้ำเย็นมากครับนี่ พา FC มาดู ตะข่ายมาดักแล้วก็ก่อไฟไว้ก็เอามาปิ้งครับ แล้วก็ตำแจ่วแบบแซ่บๆครับ แจ่วเปรี้ยวๆหน่อย นี่นะครับ ต้นมะเดื่อแล้วครับ ต้นใหญ่ครับ ใบชะพลูผมเอามาปลูกไว้ครับเนี่ย เพราะฝั่งตรงนู้นครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ตรงนู้นจะมีเยอะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีครับ ผมเลยเอามาปลูกตรงนี้ นี่นะครับ นี่ ติดแล้วครับใบชะพลู ไว้ใส่อ่อมเขียดกินกับปลาเผาก็ได้ครับ นี่หาเก็บมาใส่ก็รดน้ำก็ไผ่กิมซุงนี่มันจะออกตลอดครับนี่ มาปลูกไว้ 3 ปีแล้วครับ นี่ต้นมะพร้าว นี่ผมปลูกฟักทองไก่มาเขี่ยหมดครับ นี่เป็นสวนผักหวานครับ แต่มันผักหวานไม่เยอะครับ ตายก็มีครับ ปอกแพะครับ นี่ก็มาเก็บชะอมครับนี่ นี่นะ เก็บชะอม เอาสักนิดหนึ่ง ไม่ได้รดน้ำครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ นี่ผักหวานครับ ไม่ค่อยได้ดูแลมันครับ พี่เลี้ยงจะเป็นต้นลำไยครับ พี่เลี้ยง นี่ต้นนี้ใหญ่ครับ ต้นนี้ สูงแล้วครับ ผักหวาน พี่เลี้ยงจะเป็นต้นลำไยนะครับ ฮ้องกันยัง เอาให้กินแล้วดิ ให้อาหารแล้วนะครับ <laughs> ค่อยลงไปนะ มันร้องอีกครับ กินแป๊บเดียวหมด สำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวไปเก็บชะอมก่อนนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ สวัสดีครับ